สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้พบกับโบอีกแล้วนะคะ โบจะพาทุกท่านไปชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในย่านของรามคำแหงนะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่นี่แล้วด้วยค่ะ กับโครงการ D Condo รามคำแหงค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่บนถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานครค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมนะคะ บนถนนรามคำแหงที่นี่สะดวกสบายมากค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะสำหรับภายในโครงการนี้ค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย และเดินทางได้สะดวกสบาย มีกล้องวงจรปิดตลอดทั่วทั้งโครงการค่ะ ระบบเข้าออกด้วยคีย์การ์ด และมีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ พร้อมกับด้านในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีสระว่ายน้ำสวนหย่อมและฟิตเนสอีกด้วยค่ะ ส่วนสถานที่อำนวยความสะดวกใกล้เคียงของที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล สถานศึกษา อยู่ใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อย่างเช่นฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่อยู่ใกล้กับคอนโดมิเนียมแห่งนี้เพียงแค่ 60 เมตรเท่านั้นเองค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับเดอะมอลล์รามคำแหงด้วยค่ะ ส่วนด้านในคอนโดของเรานะคะ ในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับห้องที่เราจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร D Dock ค่ะ อยู่ที่ชั้น 6 นะคะ ห้องเลขที่ 15/809 ค่ะ ในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในของห้องแล้วนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะจะมี 1 ห้องโถงนะคะ เอาไว้นั่งชมทีวีได้ค่ะ มี 1 ห้องนอนที่มีการแยกส่วนด้วยประตูบานสไลด์นะคะ และก็มี 1 ห้องครัวค่ะ พร้อมกับ 1 ห้องน้ำที่สำคัญเลยสำหรับคอนโดนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้ถึง 2 ตัวด้วยกันค่ะ ในบริเวณที่เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ และก็ในบริเวณที่เป็นส่วนของห้องนอนนั่นเองค่ะ ห้องแรกที่โบพาไปชมกันตรงนี้ค่ะ ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องโถงของที่นี่นะคะ เดินเข้ามาจากประตูก็จะเจอกับมุมนั่งชมทีวีค่ะ โซฟานั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการติดวอลเปเปอร์ตกแต่งห้องพร้อมกับมีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ มีทั้งชั้นวางทีวี ชั้นวางของนะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะให้ด้วยค่ะ นี่เป็นมุมแรกที่เราพาชมกันสำหรับภายในห้องนี้นะคะ นอกจากตรงนี้แล้วค่ะที่โบบอกว่าห้องนอนนะคะเขาจะมีประตูเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องนอนกันดีกว่า สำหรับห้องนอนนี้นะคะก็กว้างมากเลย วางเตียงขนาด 5 ฟุตหรือว่า 6 ฟุตได้เลยค่ะ มีการติดวอลเปเปอร์ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันค่ะ พร้อมกับติดผ้าม่านให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศภายในห้องอยู่แล้วให้ด้วยอีก 1 เครื่องค่ะ และที่สำคัญเลยห้องนี้มี built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ และมุมห้องนอนนะคะจะติดกับหน้าต่างบานใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ คุณสามารถรับลมธรรมชาติจากด้านนอกได้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิวคอนโดมิเนียมของเราเลยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ เรียกว่าเป็นการออกแบบที่ลงตัวสำหรับห้องนี้มากๆเลยค่ะ เดินเข้ามาจากในตัวห้องนะคะ บริเวณฝั่งขวามือของห้องก็จะเป็นมุมห้องครัว เห็นไหมคะที่โบยืน กว้างมากเลยค่ะคุณผู้ชม คือคุณสามารถทำอาหารได้ แล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ โบลองยืนกางแขนแบบนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวให้อย่างครบครันเลยค่ะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญในห้องครัวนี้ที่โบบอกว่ากว้างนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ก็ยังมีที่นะคะ มีพื้นที่แบบเหลือๆเลย และในห้องนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์นะคะที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารพร้อมกับเก้าอี้ให้ด้วยค่ะ และที่ติดจากมุมครัวตรงนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นนี่เลยค่ะ มุมระเบียงของห้องนะคะ กว้างเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญเลยตรงนี้คุณสามารถทำเป็นมุมซักล้างได้นะคะ นอกจากซักล้างได้แล้ว ยังมีที่แขวนเสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ 2 ชั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครว่าอยู่คอนโดและลำบาก คุณจะซักผ้าตากผ้าที่นี่ได้ครบหมดเลย บริเวณระเบียงนี้ใหญ่มากค่ะ เราไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่าค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ ออกแบบได้อย่างลงตัวเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ มีการแยกส่วนพื้นที่เปียกและพื้นที่แห้งเป็นห้องอาบน้ำแยกให้ด้วยนะคะ และก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยัง D Condo รามคำแหง เริ่มต้นบนถนนพระราม 9 หน้าเซ็นทรัลพระราม 9 ขับตรงไปประมาณ 4.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรามคำแหง จากนั้นขับต่อไปอีก 350 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ D Condo รามคำแหงที่โบพาไปชมกันแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เพียบพร้อมมากนะคะ แล้วก็น่าอยู่มากๆค่ะสำหรับโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว และ 1 ห้องน้ำค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ D Condo รามคำแหงแห่งนี้ค่ะ สามารถติดต่อผ่านได้นะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากคอนโดมิเนียมแห่งนี้แล้ว เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ หรือนะคะใครที่สนใจอยากจะได้รับคำปรึกษาดีๆ ทางด้านของสินเชื่อ เรามีบริการให้คำปรึกษาทางด้านสินเชื่อ และบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน EP หน้าโบจะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ